วันนี้เราจะไปทำหมูกรอบกัน ไปดู วิธีเลือกหมู หมูจะต้องไม่มีรอยช้ำ และก็เนียนอย่างนี้
Wow.
เอาเนื้อหมูไปต้มประมาณ สี่สิบห้า นาที จากนั้นก็สับให้เป็นรอยแทงเข้าไปเลย แทงเสร็จแล้วต่อไปก็เอาไปบั้ง จากนั้นทาเกลือ โอ้อร่อย จากนั้นแช่น้ำส้มสายซู เอ้ย สายชู เอาไปตากแดด ห้าชั่วโมง ครบห้าชั่วโมงแล้ว เอาไปทอด เอาลงทอดไฟอ่อน
Wow.
หนังสุกแล้ว กลับด้าน ทอดด้านที่เป็นเนื้อ สุกทั้งสองด้าน เอาออกผึ่งลม เมื่อเย็นแล้ว ทอดไฟกลาง ทอดเลย
Wow.
เสร็จแล้ว จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ปากแซ่บอีหลี
Wow.